คุณแอนทองประสมที่ถูกเรียกว่ายกเขาแล้วกันนะฮะมูลค่าของความเสียหายที่ถูกขโมยไปกว่า 20 ล้านบาทนะครับแล้วก็รู้ตัวคนที่ก่อเหตุแล้วปรากฏว่าก็เป็นผู้ช่วยเลขาของคุณแอนทองประสมเองนะครับชื่อว่านางสาวพัฒนรีเป็นผู้ช่วยเลขาครับแอบขึ้นคอนโดย่านทองหล่อแล้วก็ขโมยทรัพย์สินไปเกือบ 20 ล้านบาทเพราะติดเล่นพนันออนไลน์ครับ เรื่องนี้ทางผู้กำกับการที่สน.ทองหล่อบอกว่าแจ้งข้อหาไปแล้วนะครับในข้อหาลักทรัพย์ นายจ้างของตัวเองในเคหสถานโดยทำอันตรายสิ่งกีดกั้นสำหรับคุ้มครองบุคคลหรือว่าทรัพย์นะครับโดยผ่านสิ่งเช่นนั้นเข้าไปด้วยประการใดๆซึ่งทรัพย์สินที่ขโมยไปนอกจากเงินสดล้านกว่าบาทแล้วเนี่ยฮะโอ้โหมีเยอะมากครับแหวนเพชรแผ่นทองนะฮะมีต่างหูเพชรแล้วก็นาฬิกาโรเล็กซ์อะไรทุกอย่างรวมมูลค่าทั้งหมด19 ล้านกว่าๆ ตอนนี้ของแต่ละอย่างที่เอาไปฝากขายไว้เนี่ยตำรวจเอากลับมาเกือบหมดแล้วนะครับเหลือแค่เงินสด1 ล้านบาทที่ยังไม่ได้คืนครับ จากการสืบสวนทราบว่าคุณแอนทองประสมนั้นเก็บทรัพย์สินต่างๆไว้ในตู้เซฟซึ่งอยู่ในตู้เสื้อผ้าของเธอ จนกระทั่ง 21 กรกฎาคมไปตรวจสอบทรัพย์สินถึงรู้ว่าหายไป ซึ่งในห้องของเธอมีคนที่เข้ามาได้แค่ 5 คนเท่านั้นแล้วก็ไม่เจอร่องรอยงัดแงะอะไรนะครับหนึ่งในคนที่เข้ามาได้ก็คือนางสาวพัฒนรีผู้ช่วยเลขาประกอบกับเอกสารการจำนำซึ่งเป็นชื่อของนางสาวพัฒนรีตำรวจก็เลยสามารถคุมตัวเอาไว้ได้ครับล่าสุดคัดค้านการประกันตัวด้วย
ค่ะ ก็ตามกลับมาได้เกือบหมดนะคะเหลืออีกประมาณ1 ล้านบาท